สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับผู้ที่มีภาวะส้นเท้าแตกหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่า เมื่อเรามีภาวะส้นเท้าแตกหักแล้ว เราควรทำอย่างไรเพื่อให้ภาวะนี้หายเร็วที่สุด และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลภาวะส้นเท้าแตกหักครับ และเราก็มาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับสำหรับกระดูกส้นเท้าแตกนะครับก็เป็นภาวะที่พบได้บ่อย ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการตกจากที่สูงนะครับ มักจะเกินประมาณ สองถึงสาม ฟุตเป็นต้นไปนะครับ หรืออาจจะเกิดจากมีแรงกระทำที่สูงจากอุบัติเหตุ หรือว่ามีการกระแทกซ้ำๆจนเกิดการทรุดของตัวกระดูกส้นเท้านะครับ ซึ่งการรักษาก็แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือผ่าตัดกับไม่ผ่าตัดนะครับ ซึ่งการไม่ผ่าตัดก็คือการใส่เฝือกนั่นเองนะครับ ส่วนการผ่าตัดนั้นการวินิจฉัยหรือการแนะนำการผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่จะดูที่ทรงของกระดูก รูปร่างของกระดูกและความมั่นคงของกระดูกนะครับ ทั้งนี้ก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ผู้รักษานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกระดูกจะติดของกระดูกส้นเท้าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง อาทิตย์นะครับ ส่วนระยะเวลาในการฟื้นฟูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด อาทิตย์ครับ ทั้งนี้อยู่ในลักษณะของเวลาเนี่ยจะขึ้นอยู่ในเคสที่เป็นเคสปกตินะครับ ไม่มีภาวะเบาหวานหรือภาวะแทรกซ้อนนะครับ
และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเมื่อเรามีภาวะส้นเท้าแตกหักในสัปดาห์แรก เราควรทำตัวอย่างไรครับ
สำหรับภาวะกระดูกส้นเท้าแตกหรือหักในสัปดาห์แรกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในภาวะนี้ความมั่นคงของกระดูกที่หักนั้นยังไม่มีนะครับ สำหรับกระดูกภาวะแรกที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือภาวะ inflammatory phase หรือภาวะการอักเสบนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยคือภาวะอาการบวมนะครับของกระดูกส้นเท้าและบริเวณเท้าตรงส้นนะครับ แนะนำให้ประคบเย็นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้พักและพยายามยกข้อเท้าสูงเหนือกว่าหัวใจนะครับ เพื่อลดอาการบวมซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากในระยะหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับ ซึ่งการประคบเย็นเนี่ยก็สามารถประคบบ่อยเท่าที่ทำได้แต่ไม่ต้องฝืนนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวเนี่ยพยายามจำกัดการเคลื่อนไหวให้อยู่บริเวณเตียงนะครับ หรือว่าเก้าอี้ แต่พยายามยกเท้าให้สูงเหนือหัวใจเพื่อที่ทำให้การอักเสบนั้นไหลเวียนกลับมาที่ศูนย์กลางก็คือหัวใจได้นะครับ เพื่อลดอาการบวมซึ่งในสัปดาห์แรกนี่สำคัญมากครับ ส่วนในเรื่องด้านอื่นนะครับ เช่นการขยับต่างๆเนี่ยในระยะนี้ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะอยู่ในเฝือกแข็งหรือเฝือกอ่อนนะครับ สามารถขยับนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางได้หมดนะครับ เข่า ขยับได้ครับ แต่ข้อเท้ายังไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับ ส่วนการฝึกความแข็งแรงของ อ่ากระดูกข้อเท้าและส้นเท้านี้ยังฝึกไม่ได้นะครับ ลักษณะการเดินในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยแนะนำเป็นการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ช่วยก็ในรายที่การเคลื่อนไหวหรือการทรงตัวไม่ดีก็แนะนำเป็น walker นะครับ ส่วนในรายที่มีความมั่นคงหรือการ balance ตัวที่ดีก็แนะนำเป็นในตัวของไม้ค้ำยันก็จะเป็นในกลุ่ม axillary crutch หรือ forearm crutch นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังเดินลงน้ำหนักแบบไม่ลงน้ำหนักไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปเสริมในการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักสำหรับกลุ่มส้นเท้าหักนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ควรใช้ในสำหรับภาวะส้นเท้าแตกหักกันเลยนะครับ
สำหรับภาวะกระดูกส้นเท้าแตกหักเนี่ยจะทำให้เกิดการลงน้ำหนักที่ไม่ได้ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากการรับน้ำหนักเนี่ยส้นเท้าก็เป็นตัวหลักในการค้ำยันเพื่อให้เกิดการยืดและการเดินนะครับ เมื่อมีอาการแตกร้าวเนี่ยจะทำให้เราลงน้ำหนักได้ไม่เต็มหรือว่าลงไม่ได้ในช่วงระยะหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่อาจจะได้ใช้หรือว่าที่มีติดตัวมาแน่ๆเลยอย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในกลุ่มเฝือกนะครับเฝือกนี่ก็อาจจะเป็นในกลุ่มเฝือกอ่อนหรือเฝือกแข็งที่คุณหมอทำมาที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ยังลงน้ำหนักไม่ได้นะครับ ก็คือตัวเฝือกจะเป็นตัวประคองไม่ให้เกิดการเคลื่อนของตัวกระดูกที่ร้าวนะครับ เนื่องจากยังไม่มีความแข็งแรงนะครับ เมื่อส้นเท้ายังลงไม่ได้และยังไม่มีความแข็งแรง การเดินหรือว่าการยืนเนี่ยเราต้องมีตัวประคองนะครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวประคองเดินในกลุ่มของผู้สูงอายุอาจจะใช้ในกลุ่มของ walker ในกลุ่มของอ่าคนหนุ่มหน่อยหรือ balance ตัวดีก็อาจจะใช้ในกลุ่ม axillary crutch หรือ forearm crutch นะครับ ซึ่งความแตกต่างของ axillary เนี่ยก็คืออาจจะยาวไปจนถึงตัวใกล้รักแร้นะครับ ส่วน forearm crutch ก็เป็นการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งของที่ไม้ค้ำยันเนี่ยอาจจะไปทำให้เกิดเส้นประสาทที่รักแร้อักเสบหรือเจ็บที่ข้อมือหรือที่ตรงรักแร้นะครับ ซึ่งแบบ forearm crutch ก็จะมีแบบทั้ง มีสปริงหรือไม่มีสปริงเพื่อเพราะเป็นการแก้ต่อเนื่องซึ่ง ในกลุ่มที่สปริงเนี่ยก็จะเจ็บข้อมือน้อยลงนะครับ เพราะมีแรงผ่อนของตัวสปริงของตัว forearm crutch นะครับ ในกลุ่มหลังหลังจากนั้นเมื่อเริ่มเดินได้ดีแล้วเนี่ยทรงตัวเริ่มได้เนี่ยน้ำหนักลงได้ประมาณหนึ่งเนี่ยก็อาจจะปรับเป็นการใช้ตัวไม้ค้ำในตัวไม้ประคองนะครับ หรือว่าเครนเนี่ยในกลุ่มอาจจะเป็นเครนหนึ่งขาหรือสามขาอันนี้ก็แล้วแต่ความมั่นคงของร่างกายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะใช้นะครับก็คือแผ่นเจลเย็นประคบเย็นนะฮะซึ่งในกลุ่มนี้ก็สำคัญมากในช่วงแรกๆที่มีอาการบวมและมีการอักเสบอยู่ การใช้เจลเย็นประคบเหนือเฝือกอ่อน หรือในกลุ่มของที่มีบริเวณอ่อนนะครับ ก็คือสามารถวางความเย็นไว้รอบๆเนี่ยการอักเสบก็จะน้อยลงนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นหมอนนะครับ หมอนที่ทำให้ยกเท้าได้สูงให้เหนือหัวใจนะครับ หมอนก็จะทำให้ อ่ะแนวระนาบของเท้าเราเนี่ยก็จะสูงกว่าหัวใจนะครับในกลุ่มต่อไปเมื่อความแข็งแรงเริ่มได้ระดับหนึ่งนะครับเมื่อมีการเริ่มถอดเฝือกอันจะเนื่องมาจากการที่เราผ่าตัดแล้วมีความแข็งแรงแล้วหรือเราใส่เฝือกแล้วเริ่มมีความแข็งแรงเนี่ยเมื่อคุณหมอถอดเฝือกแล้วเนี่ยอุปกรณ์หลังถอดเฝือกในในรายที่มีความมั่นคงมากเนี่ยก็อาจจะค่อยๆลงน้ำหนักโดยการใช้เท้าหรือว่าส้นของเราโดยตรงเลยนะครับในช่วงแรกๆหรือว่าช่วงหลังๆที่ถอดเฝือกในกลุ่มในรายที่ไม่มั่นใจหลังถอดเฝือกเนี่ยกลุ่มที่จะช่วยในการยืนหรือเดินเนี่ยเราจะใช้ในกลุ่มของเป็นตัว Air Walker Boot นะครับซึ่ง Air Walker Boot เนี่ยจะช่วยประคองน้ำหนักในการลงแล้วก็เสริมความมั่นใจในการเดินนะครับแล้วก็ลดอาการปวดที่เกิดจากแรงกระแทกนะครับซึ่งในกลุ่มของ Walker Boot ก็จะแบ่งออกเป็นในกลุ่มที่มีการอัดลมหรือว่าการที่ไม่มีตัวตัวลมซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวก็อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับในกลุ่มต่อไปเมื่อเรามีความมั่นคงพอประมาณจนเอาเฝือกออกได้เนี่ยอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทำบ่อยๆในชีวิตประจำวันก็คือนอกจากยืนเดินของของเท้าที่ใช้ก็เป็นกิจกรรมนอนเนี่ยในกลุ่มนี้ก็อาจจะใช้เป็นผ้าพันตอนนอนเพื่อป้องกันการไปเตะกับอตอนที่เราควบคุมเท้าไม่ได้หรืออาจจะใช้ในกลุ่มของ Night Slab ตอนนอนเพื่อคุมข้อเท้าเราไม่พลิกไปพลิกมาหรือไปเตะกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อป้องกันการอักเสบตอนนอนหรือการเคลื่อนตอนนอนเพราะตอนนอนเราไม่สามารถควบคุมข้อเท้าหรือข้อมืออะไรต่างๆได้นะครับ
ทั้งนี้นะครับ นอกเหนือจากรองเท้า Walker Boot ทางคนไข้นะครับ สามารถใช้รองเท้าลดแรงกระแทกระดับสูงสำหรับส้นเท้า ซึ่งก็คือรองเท้า TOLOS นั่นเองครับ ซึ่งรองเท้าตัวนี้นะครับ จะช่วยลดแรงกระทำและลดแรงกระแทกสะสมบริเวณส้นเท้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนอกเหนือจากรองเท้า TOLOS แล้ว ทางคนไข้สามารถใช้รองเท้า Hermex ซึ่งจะช่วยลดแรงกระแทกในบริเวณที่เท้าและส้นเท้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่มีภาวะส้นเท้าหักนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อเลยนะครับว่าเมื่อมีภาวะกระดูกส้นเท้าแตกหักในสัปดาห์ที่สองเราควรทำตัวอย่างไรครับ
ครับสำหรับสัปดาห์ที่สองหลังกระดูกหักของกระดูกส้นเท้าแตกนะครับความแข็งแรงของกระดูกที่หักเนี่ยยังไม่มีหรือมีก็มีน้อยมากนะครับส่วนระดับของการรักษาหรือการติดตัวของกระดูกเนี่ยก็จะเริ่มในกลุ่มของเฟสที่เรียกว่า reparative phase นะครับก็คือเริ่มมีเซลล์อะไรพวกนี้ซึ่งมาอยู่บริเวณในการรักษาหรือซ่อมสร้างนะครับในระยะนี้เราก็ต้องป้องกันการบวมเหมือนเดิมนะครับก็พยายามที่จะยกส้นเท้าให้สูงไว้นะครับเหนือระดับหัวใจและประคบเย็นเมื่อมีโอกาสนะครับส่วนการฝึกขยับนะครับก็สามารถฝึกขยับของนิ้วเท้าต่างๆได้เข่าได้นะครับสะโพกได้ส่วนการฝึกความแข็งแรงของกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อรอบกระดูกส้นเท้านะครับในรายที่มีความแข็งแรงมั่นคงเพียงพอที่อาจจะมีการทำหลังผ่าตัดที่และคุณหมออนุญาตเนี่ยอาจจะฝึกในกลุ่มของการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ กระดกข้อเท้ากับกล้ามเนื้อกระดกลงข้อเท้านะครับ เป็นการฝึกการเกร็งโดยที่ไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อเท้านะครับ แต่ในรายที่ไม่มั่นใจอย่าเพิ่งเริ่มทำนะครับ ในกลุ่มของการเดินหรือยืนเนี่ยในกลุ่มของ สอง อาทิตย์เนี่ยแนะนำยังไม่ลงน้ำหนักนะครับ เป็นการเดินแบบ non weight bearing คือการใช้อุปกรณ์ประคองเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเมื่อมีภาวะส้นเท้าแตกหักในสัปดาห์ที่ สี่ถึงหก เราควรทำตัวอย่างไรครับ
สำหรับสัปดาห์ที่ สี่ ถึงสัปดาห์ที่ หก ของกระดูกส้นเท้าแตกหักนะครับ ความแข็งแรงของกระดูกที่หักเนี่ยก็จะเริ่มมีนะครับ เริ่มมีการก่อตัวของกระดูกที่ชื่อว่าแคลัสเนี่ยมาเริ่มพอก แต่ว่าความแข็งแรงของกระดูกอ่อนแคลัสเนี่ยจะได้ในส่วนของกระดูกเขาเรียกว่าภาวะการป้องกันการหมุนบ้างในบางส่วน แต่ความแข็งแรงนั้นน้อยกว่ากระดูกปกติมากนะครับก็ยังจำเป็นที่กระดูกส้นเท้ายังได้รับการป้องกันอยู่นะครับ ซึ่งในระยะนี้กระดูกซ่อมสร้างเนี่ยก็อยู่ในภาวะ reparative phase เหมือนเดิมนะครับ ก็มีการซ่อมสร้างต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ในระยะนี้แล้วโดยส่วนใหญ่ทั่วไปก็ยังอยู่ในกลุ่มของเฝือกอ่อนหรือเฝือกแข็งนะครับ หรืออุปกรณ์ป้องกันตัวอื่นๆนะครับ สำหรับในเรื่องของการหมุนข้อต่างๆเนี่ยในรายที่มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วเนี่ยก็จะมีการฝึกของกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการเกร็งของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้าและกล้ามเนื้อรอบส้นเท้านะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของคุณหมอเจ้าของไข้นะครับ ส่วนในรายที่ยังไม่มีความแข็งแรงก็สามารถได้แค่ในการฝึกของกล้ามเนื้ออ่าหรือข้อของในตัวของนิ้วเท้าตั้งแต่นิ้วโป้งยันถึงนิ้วก้อยส่วนเข่าและสะโพกนั้นก็ฝึกการหมุนได้เต็มที่นะครับ ในการฝึกความแข็งแรงก็เช่นกันครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้คือในกลุ่มที่มีความแข็งแรงแล้วเนี่ยฝึกการเกร็งของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้าและกล้ามเนื้อรอบส้นเท้านะครับ ตามคุณหมอเจ้าของไข้ได้วางแผนไว้นะครับ ส่วนในการยืนเดินนะครับ ในกลุ่มที่มีความแข็งแรงแล้วเนี่ยคุณหมออาจจะเริ่มพิจารณาในการลงน้ำหนักแบบเอานิ้วโป้งแตะหรือการลงน้ำหนักบางส่วนนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ toe thrust ถึงในกลุ่มของ partial weight bearing นะครับ ในกลุ่มที่ยังไม่มีความแข็งแรงเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นในกลุ่มของการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ ในรายที่คุณหมอ อ่าดูแล้วมีความมั่นคงแข็งแรงมาก อาจจะปรับออกจากเฝือกอ่อนเป็นในกลุ่ม walker boot เพื่อช่วยในการประคองเดินในการลงน้ำหนักแบบในกลุ่มของนิ้วโป้งแตะหรือว่าในการลงน้ำหนักบางส่วนนะครับผม
ถัดไปนะครับจะเป็นการดูแลภาวะส้นเท้าแตกหักในสัปดาห์ที่ แปด ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ครับ
ครับอาจารย์เคนในสัปดาห์ที่ แปด ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง ของกระดูกส้นเท้าแตกหักนะครับ ในระยะนี้กระดูกที่หักในส่วนที่มีการรักษาโดยการเชื่อมของเหล็กเนี่ยมักจะมีความมั่นคงที่มากขึ้นมากนะครับ ในระยะนี้การซ่อมสร้างของกระดูกจะอยู่ในระยะที่เรียกว่า remodeling phase นะครับ ก็จะมีกระดูกส่วนที่ชื่อว่า woven bone นะครับ ก็จะไป แทนที่ในส่วนของ lamellar bone นะครับ ภาษาไทยก็คือเริ่มมีการปรับรูปของกระดูกส้นเท้าให้เป็นรูปทรงที่เหมาะกับการใช้งานของผู้ป่วยนะครับ ในระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือในกลุ่มที่ยังไม่มีความแข็งแรงเพียงพอเนี่ยก็อาจจะต้องระวังในการลงน้ำหนักนะครับ ซึ่งอยู่ที่การใช้อุปกรณ์ช่วยก่อนนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวรอบข้อนะครับ ในรายที่มีความแข็งแรงมากนะครับ ก็สามารถใช้แรงกระดกข้อเท้าขึ้น ข้อเท้าลงหมุนเข้าหมุนออก แล้วก็สามารถฝึก passive range of motion คือการจับกระดูกของบริเวณรอบส้นเท้าเนี่ยหมุนเข้าหมุนออกแบบช้าๆได้นะครับ ในรายที่มีความแข็งแรงที่ยังไม่เพียงพอนะครับ ก็ยังเป็นการฝึกในกลุ่มของตามรอบข้อนิ้วโป้งถึงนิ้วก้อยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการฝึก isometric exercise คือการฝึกการเกร็งเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับที่การฝึกการเกร็งของกระดูกรอบกระดูกข้อเท้า รอบกระดูกส้นเท้านะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเฝือกหรือในอุปกรณ์ของรองเท้า Walker Boot ได้นะครับ ส่วนการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในรายที่มีความแข็งแรงของกระดูกที่หักและมีการติดที่ดีนะครับ ก็สามารถค่อยๆเริ่มฝึกการฝึกกระดกข้อเท้าขึ้นหรือกระดกข้อเท้าลง หมุนเข้าหมุนออก โดยมีเริ่มมีแรงต้าน หรืออาจจะน้ำหนักถ่วงเล็กๆ น้อยๆ ตามการฝึกตามวงรอบได้นะครับ ส่วนในรายที่ยังมีความแข็งแรงไม่เพียงพอเนี่ยการฝึกโดยใช้น้ำหนักถ่วงยังไม่แนะนำนะครับ ส่วน functional activity คือการเดินหรือว่าการยืนนะครับ ในรายที่มีความแข็งแรงมั่นคงเพียงพอแล้วเนี่ยอาจจะลงน้ำหนักได้เต็มนะครับ หรือการลงน้ำหนักบางส่วนเท่าที่จะทำไหวนะครับ โดยอาจจะใช้ในกลุ่มของ walker boot หรือในรายที่มีความแข็งแรงมากอาจจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วลองลงเดินดูนะครับ โดยอาจจะใช้ในกลุ่มของ walker หรือว่า forearm crutch axillary crutch ในการช่วยประคองเดินนะครับ ในกลุ่มของรายที่ยังไม่มีความแข็งแรงเพียงพอเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นในกลุ่มของยังเป็น non weight คือยังลงน้ำหนักไม่ได้ หรืออาจจะเริ่มเริ่มที่จะมีการลงน้ำหนักบางส่วนดู แต่ก็ยังใช้ในกลุ่มของตัวประคองเดินเช่น walker หรือ forearm crutch axillary crutch นะครับ และอาจจะใช้ในกลุ่มของในกลุ่ม walker boot ในการประคองในการลงน้ำหนักก่อนนะครับ
ถัดไปนะครับ คุณหมอจะมาสอนวิธีการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักสำหรับภาวะส้นเท้าแตกหักครับ ในช่วงแรกสำหรับคนที่มีภาวะกระดูกส้นเท้าแตกหักนั้น ความแข็งแรงมั่นคงของกระดูกยังอาจจะไม่เพียงพอครับ ดังนั้นช่วงแรกอาจจะแนะนำการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักครับ และอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ประเภทนะครับ เช่น Walker สี่ขา Axillary Crutch และ Forearm Crutch ครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาสอนวิธีการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักโดยการใช้ Forearm Crutch ครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
วิธีการนะครับก็คือจับล็อก ศอกแนบนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นเราจะลงไม่ลงขาขวานะครับ ก็คือเป็นแบบ non weight นะครับ ก็คือวิธีการนะครับก็คือยืนให้ตรงก่อนหน้ามองตรงนะครับ อย่าไปมองข้างล่างไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้ามืด เวลาวิธีไปนะครับ ก็ไม้ก่อนนะครับ ไม้ แล้วก็เกร็งแขนนะครับ แล้วก็ ขาที่เจ็บนะครับไอ้ขาที่ดีนะครับ แล้วก็ไม้ ไม่ต้องไกลมากนะครับ แล้วก็เกร็งมือแล้วก็ ขาดี แต่ถ้าเกิดไม่มีความแข็งแรงพอเราก็อาจจะไปใกล้ๆ แล้วก็เกร็งมือขาดี ไม้ เกร็งมือ ขาดี วิธีการถ้าเกิดอยากให้ลดน้ำหนักก็คือปุ๊บแล้วเอนตัวไปก่อนข้างหน้าก็ได้แล้วก็ขาดี <coughs> ไม้เกร็งมือเอนตัวขาดี ง่ายๆนะครับ ไม้เกร็งมือเอนตัวแล้วก็ขาดี
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะส้นเท้าแตกร้าว ลองใช้วิธีดังกล่าวกันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์เช่นรองเท้า Walker Boot Statos แปด รองเท้า Hermex หรือแม้กระทั่งรองเท้า TOLOS เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และส่วนท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ